สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าชูช่อง YouTube สาวภูพานพารวยเนาะค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็มีแนวทางของเลขล็อกกองฉลากเนาะค่ะพี่น้องคะ เลขล็อกใบที่สองนะคะ ที่สาวภูพานเคยเอามาลงทางช่องแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆงวดเนาะค่ะก็มาแล้วนะคะพี่น้องคะ และก็มีแนวทางของเลขล็อกกองฉลากอีกหลายใบหลายสำนักหลายเจ้าเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเอามาสรุปในคลิปเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับท่านใดที่อาจจะยังบ่เห็น หรือว่าท่านใดที่เห็นแล้วก็มาเบิ่งนะคะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ตามใบแนวทางใดอยู่นะคะ คลิปนี้สาวภูพานก็จะสรุป เลขล็อกกองฉลากให้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนอื่นเนาะค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วสาวภูพานก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่พี่น้องตามอยู่เนาะค่ะ ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางก็ต้องบอกพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะบ่ต้องดราม่านะคะ ตัวเลขทุกตัวทุกแนวทางมีโอกาสออกได้หมดเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าแนวทางเลขล็อกใบใดจริงใบใดปลอมเนาะค่ะ แต่สาวภูพานกะ ยึดใบที่สาวภูพานเคยเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ ตลอดทุกๆงวดนะคะ กะเว้าบ่ได้เต็มปากนะคะ พี่น้องคะว่าเป็นใบจริงนะคะ สาวภูพานกะเอามาลงให้ทุกๆงวดกะเข่าแน่บ่เข่าแน่เนาะค่ะ สำหรับใบที่สาวภูพานบ่เคยเอามาลงกะ พี่น้องอาจจะเห็นในคลิปนี้นะคะ สาวภูพานเอามาสรุปให้เลยเนาะค่ะ เพื่อว่าจะได้เห็นผ่านตากันทุกๆคนเนาะค่ะ เดี๋ยวเลขออกมากะว่าบ่เห็นนะคะ พี่น้องคะเฮามาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะว่า เลขล็อกกองฉลากงวดนี้มีกี่ใบนะคะ ถ้ามักถ้าชอบเฮาก็จังซื้อเนาะค่ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบเฮาก็ผ่านนะคะ เอาค่ะเฮาไปเบิ่งใบแรกกันเลยนะคะ เลขล็อกกองฉลากใบนี้ สาวภูพานบ่บ่ได้เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ใบนี้เพิ่นให้มาเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก สิงหานะคะ ก็คือ สองเจ็ด กับ หกสองเก้า นะคะ สาวภูพานก็เพิ่งเห็นงวดนี้เนาะค่ะสำหรับใบแบบนี้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามักถ้าชอบในตัวเลขกะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคะถ้าบ่มักบ่ชอบเฮาก็ผ่านเนาะค่ะ พี่น้องคะเข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งผ่านตาอาจจะ มักตรงอกตรงใจในตัวเลขเฮาก็จังซื้อจังจัดเนาะค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นใบแนวทางเลขล็อก กองฉลากใบแรกเนาะค่ะ สาวภูพานก็ได้ลงข้อมูลไป ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเห็นนะคะบางท่านที่ได้เบิ่งเนาะค่ะบางท่านก็อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเฮาไปเบิ่งใบที่สองกันเลยนะคะ สำหรับใบนี้สาวภูพาน เคยเอามาลงอยู่เนาะค่ะก่อนหน้านี้นะคะงวดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนาะค่ะพี่น้อง ที่เป็นเลขสามตัวออกก่อนแบบนี้นะคะ เลขล่างจะอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาก็คือศูนย์เจ็ดหกนะคะสองตัวล่างก็คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบก็ เอาไปซื้อหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ สาวพานก็จะบอกว่าตัวเลขทุกตัวมีโอกาสออกได้หมดเนาะค่ะพี่น้องคะบ่มีผู้ใดรู้นะคะว่า ใบเลขล็อกกองฉลากใบใดเป็นใบแท้ใบใดเป็นใบจริงใบปลอมเนาะค่ะ กะสาวพานจะเว้าให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้เนาะค่ะ เลขล็อกอาจจะมีหลายสายนะคะ สายหนึ่งอาจจะได้สองตัวสายหนึ่งอาจจะได้สามตัว แล้วแต่ว่าจะเป็นใบใดจริงใบใดปลอมเฮาบ่มีสิทธิ์รู้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าเฮามักในตัวเลข เฮาก็จังซื้อจังลงทุนเนาะค่ะคนที่ เป็นเซียนเป็น รุ่นแบบว่าเจ้ามือใหญ่ๆ เพิ่นกะ มีหลายเจ้ามีหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเลขล็อกกองฉลากออกมาเพื่อ เป็นการให้เฮาหลงกันหรือว่าแนวใดกะ บ่รู้นะคะพี่น้องคะมันก็อาจจะเป็นไปได้หมดเนาะค่ะก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจแบบนี้นะคะถ้าเฮามักกะจังซื้อเนาะค่ะพี่น้องคะบ่มีผู้ใดรู้ดอกค่ะว่าเลขใดจริงเลขใดปลอมเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะมาเบิ่งเลขล็อกใบที่สาวภูพานยึด ที่เอามาลงทางช่องเป็นประจำก็คือใบแบบนี้นะคะ ตัวเลขที่เป็นพิมพ์ พิมพ์แบบนี้เนาะค่ะแล้วก็ สีของตัวเลขก็คือเป็นหนาแล้วก็เข้มแบบนี้นะคะพี่น้องคะ สาวภูพานได้ข้อมูลมาคือว่าตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะเลขล็อกกองฉลากใบนี้นะคะก็ยึด เอามาลงทางช่องเป็นประจำเนาะค่ะ งวดนี้นะคะพี่น้องคะสองตัวล่างเพิ่นให้มาก็คือเจ็ดหนึ่ง สามตัวบนก็คือแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะ ใบนี้สาวภูพานลงตั้งแต่ต่องวดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ได้เบิ่งก็อาจจะเห็นอยู่เนาะค่ะกะรอเลข ใบที่สองอยู่นะคะว่าเพิ่นจะปล่อยออกมาเป็นตัวใดเนาะค่ะ สาวภูพานก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับใบแนวทาง ที่เป็นแบบนี้ของเจ้านี่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี กะมาเบิ่งกันเนาะค่ะสำหรับ สาวกเลขล็อกกองฉลากนะคะ ใบที่สองที่สาวภูพานได้มาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี กะมาเบิ่งนะคะมาเอาไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะเอาไปพิจารณากันนะคะสำหรับ เลขล็อกกองฉลากใบที่สองเนาะค่ะที่สาวภูพานกะพยายามหาเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะคะเอาค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเลขล็อกใบที่สองนะคะ งวดนี้นะคะ เพิ่นก็ให้สองตัวล่างก็เน้นมาที่เจ็ดหนึ่งคือเก้าเนาะค่ะ ส่วนสามตัวบนเพิ่นให้มาเก้าสองสี่นะคะ สำหรับ เอฟ ซี เลขล็อกกองฉลากเนาะค่ะ สามารถซื้อสามารถลงทุนได้นะคะ ถ้าพี่น้องซื้อก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับเป็นแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเลขสามตัวก็คือแปดหนึ่งเก้ากับเก้าสองสี่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ถ้าเห็นผ่านตาแล้วถ้ามักก็เอาไปซื้อติดไว้เนาะค่ะ ถ้าซื้อได้นะคะ พี่น้องคะ ถ้าซื้อบ่ได้เฮาก็ซื้อตัวใหม่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเลขล็อกกองฉลากที่สาวพานยึด ที่เอามาลงเป็นประจำทางช่องนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเลขล็อกกองฉลากในงวดวันที่ สิบหก สิงหานะคะสำหรับท่านใดที่รอเลขล็อกใบที่สองอยู่เนาะค่ะ เอาค่ะก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางเลขล็อกกองฉลากในงวดวันที่ สิบหก สิงหาเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเราไปเบิ่งอีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้เนาะค่ะ สาวภูพานกะเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนาะค่ะกับข่าวที่ห้าสามเนาะค่ะ แต่ว่าไปขึ้นบนนะคะ สาวภูพานจะบอกว่าใบนี้สาวภูพานเคยเอามาลงหลายๆงวดกับเข่านะคะ พี่น้องคะ แล้วหายไปพักหนึ่งเนาะค่ะสำหรับใบแนวทางแบบนี้นะคะ แล้วก็สาวภูพานเพิ่งมาเห็นงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แล้วก็งวดนี้ก็ได้ข้อมูลมานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ หลายๆท่านก็ตามหาอยู่นะคะ เลขล็อกใบนี้เนาะค่ะ เลขสองตัวล่างงวดนี้เพิ่นให้มาก็คือเก้าหนึ่งเนาะค่ะ สามตัวบนก็คือหกสี่เจ็ดนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปซื้อไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ พี่น้องคะ ถ้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าซื้อบ่ได้ก็ปล่อยเลยเนาะค่ะ ไปซื้อหกสี่เจ็ดนะคะ ไปตัดเลนเอาเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะกะสาวพานก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้รับชมในคลิปนี้นะคะ เฮงๆรวยๆเด้อค่ะ พี่น้องคะ ซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูกนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ